สวัสดีนักธุรกิจ UNICITY ทุกท่านครับ พบกันอีกครั้งกับการฝึกอบรมผลิตภัณฑ์ในรูปแบบออนไลน์ เราจะมาเรียนรู้เรื่องราวข้อมูลของผลิตภัณฑ์ เนจีน Evolution กันต่อ โดย อี พี ที่สองนี้นะฮะ เราจะมาพูดคุยเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์ในกลุ่มชำระล้างคราบเครื่องสำอางและสิ่งสกปรกสะสมบนผิวหน้า ก่อนที่ทุกท่านนะครับจะได้เรียนรู้และรับทราบข้อมูลจากทางบริษัทขอความกรุณาทุกท่าน งดการบันทึกวิดีโอ เนื่องจากวิดีโอนี้เป็นข้อมูลภายในบริษัท ทุกท่านสามารถรับชมวิดีโอการฝึกอบรมผลิตภัณฑ์ผ่านทางลิงก์ใน Facebook Fanpage UNICITY Thailand ข้อมูลการฝึกอบรมต่อไปนี้ไม่อนุญาตให้ดัดแปลง ทำซ้ำ หรือเผยแพร่ในช่องทางอื่น รวมไปถึงการเผยแพร่ในช่องทางออนไลน์ทุกประเภทก่อนการได้รับอนุญาตจากทางบริษัท และไม่สามารถใช้อ้างอิงทางการแพทย์ใดๆได้ ผลิตภัณฑ์ตัวแรกที่เราจะมาพูดถึงนั้นก็คือตัว Lip and Eye Remover โดยเฉพาะคุณผู้หญิงหรือแม้แต่คุณผู้ชายในปัจจุบันเอง ก็มีการใช้ผลิตภัณฑ์ตกแต่งผิวหน้า ซึ่งในบางครั้งนะครับ เราก็จะแต่งแต้มบริเวณเปลือกตาแล้วก็ริมฝีปาก ซึ่งเป็นส่วนที่ผิวมีความบอบบางมากๆ ดังนั้นการเลือกใช้ผลิตภัณฑ์ทำความสะอาดผิวหรือ Makeup Remover ในส่วนนี้ต้องมีความระมัดระวังและรอบคอบมากๆ ควรเลือกใช้ผลิตภัณฑ์ที่มีความอ่อนโยนและปราศจากสารที่ก่อให้เกิดการระคายเคือง สารอาหารสำคัญที่มีประโยชน์ต่อผิวในผลิตภัณฑ์ เนจีน Evolution Lip and Eye Remover ประกอบด้วย Tannins เป็นสารประกอบโพลีฟีนอลที่มีรสขมนะครับ ซึ่งจะอยู่มีอยู่มากในเปลือกของพืชหลายชนิด มีคุณสมบัติเป็นสาร antioxidant ที่มีประสิทธิภาพ การทำงานร่วมกันของสารประกอบแทนนินและก็โปรตีนจะมีคุณสมบัติช่วยให้รูขุมขนมีความกระชับ ทำให้ผิวเรียบเนียน ช่วยควบคุมความมันบริเวณผิวหน้า แล้วก็ชำระล้างความมันส่วนเกินด้วยสารประกอบแทนนินจากพืช เจ็ด ชนิด อีกทั้งยังช่วยให้ผิวมีความยืดหยุ่นขึ้นด้วยอีกด้วยนะฮะ ต่อมา Plant-based Surfactants เป็นสารลดแรงตึงผิวจากพืชที่มีคุณสมบัติในการชำระล้างสิ่งสกปรกออกจากผิวแล้วก็รูขุมขนอย่างอ่อนโยน ซึ่งเป็นการสกัดแล้วก็ผลิตจากน้ำมันมะพร้าว มีคุณสมบัติในการละลายแล้วก็ขจัดเครื่องสำอางได้อย่างอ่อนโยนในบริเวณที่มีผิวบอบบางนะฮะ ต่อมา Four types of hyaluronic acid complex อุดมด้วยกรดไฮยาลูโรนิก สี่ ชนิด แบ่งออกเป็นโมเลกุลขนาดใหญ่และโมเลกุลขนาดเล็ก โดยจะทำหน้าที่ซึมซาบลงสู่ชั้นผิวต่างๆ ช่วยดูดซับความชื้นได้มากกว่าน้ำหนักตัวเองถึง หนึ่งพัน เท่า ให้ความชุ่มชื้นแก่ผิวหนังในชั้นต่างๆ ช่วยควบคุมสมดุลของน้ำมันแล้วก็น้ำโดยไม่ทำให้ผิวแห้งตึง อีกทั้งยังอุดมด้วยมอยเจอไรเซอร์ตามธรรมชาติอีกด้วย ดังนั้นนะฮะคุณสมบัติโดยรวมของ เนจีน Evolution Lip and Eye Remover ก็คือ ปรับสมดุลน้ำหล่อเลี้ยง ผิวบริเวณริมฝีปากและรอบดวงตาให้มีความชุ่มชื้น โดยผลิตภัณฑ์มีความเป็นกรดอ่อนๆ คล้ายกับผิวตามธรรมชาติ ซึ่งจะช่วยลดการระคายเคืองในจุดที่บอบบางของผิวหน้า มอบความชุ่มชื้นให้กับผิวพรรณโดยไม่ทำให้ผิวแห้งกร้าน ด้วยกรดไฮยาลูโรนิก สี่ ชนิด ที่ช่วยดึงดูดและกักเก็บความชุ่มชื้นและมอบความชุ่มฉ่ำให้กับผิว โดยเฉพาะรอบริมฝีปากและรอบดวงตา ประกอบด้วยสารทำความสะอาดจากพืช มอบการชำระล้างคราบเครื่องสำอางได้อย่างหมดจดและก็อ่อนโยน ทำให้คุณสามารถล้างเครื่องสำอางที่ติดแน่นบริเวณริมฝีปากและรอบดวงตาออกได้อย่างง่ายดายโดยไม่ทำให้เกิดการระคายเคือง นอกจากผลิตภัณฑ์ เนจีน Evolution Lip and Eye Remover ในการทำความสะอาดผิวที่บอบบางอย่างริมฝีปากและรอบดวงตาแล้วนะฮะ เรายังมีอีกหนึ่งผลิตภัณฑ์ในการช่วยชำระล้างคราบเครื่องสำอางบนผิว ซึ่งได้แก่ เนจีน Evolution Makeup Remover Oil โดยเฉพาะคุณผู้หญิงและก็คุณผู้ชายที่มีการแต่งหน้าหรือแม้แต่การใช้ครีมกันแดดสูตรกันน้ำเอง ก็มีความจำเป็นที่ต้องใช้ Makeup Remover ในการทำความสะอาดให้หมดจด เพราะการอุดตันของสิ่งสกปรกและการเกิดสิวส่วนใหญ่นั้นนะฮะมักเกิดจากการที่เราทำความสะอาดสิ่งสกปรกเหล่านี้ไม่ดีพอนั่นเอง โดยสารอาหารสำคัญที่มีประโยชน์ต่อผิวในผลิตภัณฑ์ เนจีน Evolution Makeup Remover Oil ได้แก่ Four Type of Hyaluronic Acid Complex อุดมด้วยกรดไฮยาลูโรนิก สี่ ชนิด แบ่งออกเป็นโมเลกุลขนาดใหญ่และก็โมเลกุลขนาดเล็ก โดยจะทำหน้าที่ซึมซาบลงสู่ชั้นผิวต่างๆนะครับ ทำให้ผิวมีความชุ่มชื้น ช่วยควบคุมสมดุลของน้ำมัน แล้วก็น้ำไม่ทำให้ผิวเนี่ยเกิดความแห้งตึง แล้วก็อุดมไปด้วยตัวมอยเจอไรเซอร์ตามธรรมชาติ Coconut Oil เป็นสารลดแรงตึงผิวจากพืช มีคุณสมบัติในการชำระล้างสิ่งสกปรกออกจากผิว แล้วก็รูขุมขนอย่างอ่อนโยน เป็นสารสกัดและผลิตมาจากน้ำมันมะพร้าว อุดมด้วยกรดลอริกนะฮะ ซึ่งเป็นสารที่มีความบริสุทธิ์คล้ายกับน้ำนมแม่ ซึ่งจะช่วยเพิ่มภูมิคุ้มกันให้กับผิวหนังนั่นเอง ต่อมานะครับ กลุ่มที่ช่วยปกป้องผิวนะฮะ ประกอบด้วยตัว Pollen Extract เกสรผึ้ง เป็นส่วนผสมระหว่างตัวละอองเกสรดอกไม้แล้วก็น้ำลายของผึ้ง ประกอบด้วยสารอาหารกว่า สองร้อย ชนิด กรดอะมิโน ยี่สิบ ชนิด วิตามินธรรมชาติ สิบหก ชนิด แล้วก็แร่ธาตุถึง สิบเจ็ด ชนิด อุดมไปด้วยสารอาหาร แล้วก็สารต้านอนุมูลอิสระนะครับ ช่วยในเรื่องของการเสริมภูมิคุ้มกันให้กับผิว Sunflower Seed Oil นะฮะ เป็นน้ำมันที่ได้จากการสกัดเมล็ดทานตะวัน มีคุณสมบัติในการสังเคราะห์เซรามายในชั้นผิว ซึ่งเป็นกรดไขมันสฟิงโกไลปิด มีหน้าที่ในการปกป้องเซลล์ผิว ช่วยทำให้ผิวของเรามีความแข็งแรง แล้วก็ช่วยให้ผิวมีความผ่อนคลายนั่นเอง ต่อมานะครับ กลุ่มที่ช่วยในเรื่องของการชำระล้างสิ่งสกปรกและขจัดคราบเครื่องสำอาง ประกอบด้วย Honey Extract สารสกัดจากน้ำผึ้งนะฮะ มีส่วนช่วยผลัดเซลล์ผิวทำให้ผิวมีความกระจ่างใส สารอาหารในน้ำผึ้งมีความปลอดภัยสูงใช้ได้กับผิวบริเวณที่บอบบาง โดยไม่ทำให้เกิดการระคายเคืองหรือว่าทำร้ายผิวนั่นเอง มีสาร พี เอช เอ นะฮะ ซึ่งเป็นสารที่ช่วยในเรื่องของการผลัดเซลล์ผิวที่ตายแล้วออกได้อย่างอ่อนโยน เหมาะกับผู้ที่มีผิวแพ้ง่าย ซึ่งมีประสิทธิภาพใกล้เคียงกับ เอ เอช เอ Wintergreen Leaf Extract นะครับ มีฤทธิ์ในการต้านการอักเสบของผิวเนื่องจากอุดมด้วยสาร antioxidant ที่สูง อุดมด้วยกรดซาลิไซลิกธรรมชาติจากกระบวนการผลิตน้ำมัน Wintergreen มีคุณสมบัติในเรื่องของการผลัดเซลล์ผิว แล้วก็ปลอบประโลมรอยแดงบนผิวอีกด้วย ดังนั้นนะครับ คุณสมบัติโดยรวมของ Neigene Evolution Makeup Remover Oil ก็คือผลิตภัณฑ์ตัวนี้นะฮะแบ่งเป็น สาม ชั้น ซึ่งเป็นเอกลักษณ์เฉพาะ โดยชั้นล่างสุดจะเป็นชั้นของสารอาหารและสาร antioxidant ที่ช่วยในเรื่องของการฟื้นบำรุงผิว ชั้นกลางเป็นชั้นของสารทำความสะอาดผิวที่สกัดมาจากพืชที่อ่อนโยน และชั้นบนสุดเป็นชั้นของน้ำมันที่จะช่วยในเรื่องของการเคลือบและปกป้องผิวไม่ให้แห้งกร้าน นอกจากนี้ยังช่วยในเรื่องของการควบคุมความมันด้วยการให้ความรู้สึกอุ่นๆขณะใช้ เมื่อทำการเขย่าให้ทั้งสามชั้นนะฮะ ผสมรวมกันจะทำให้เกิดเนื้อสัมผัสแบบเจลออยล์ การผสมรวมกันนี้จะทำให้เกิดความร้อนเล็กน้อยที่ให้รู้สึกความรู้สึกอุ่นบนผิวหน้า ซึ่งจะช่วยในเรื่องของการเปิดรูขุมขนแล้วก็ขจัดสิ่งสกปรกตกค้างออกไป อีกทั้งช่วยในเรื่องของการควบคุมความมันได้เป็นอย่างดีอีกด้วย นอกจากนี้ยังช่วยในเรื่องของการทำความสะอาดเครื่องสำอางได้อย่างยอดเยี่ยมและก็อ่อนโยน ประกอบด้วยไมโครไมเซลล่าซึ่งจะช่วยในเรื่องของการดูดซับสิ่งสกปรกในรูขุมขน ช่วยกำจัดเครื่องสำอางกันน้ำแล้วก็ติดทนได้อย่างมีประสิทธิภาพ เนื้อเจลออยล์ให้ความรู้สึกนุ่มลื่น ชุ่มชื้น โดยไม่ทำให้ผิวหน้าแห้งกร้าน และผลิตภัณฑ์ในกลุ่มทำความสะอาดผิวหน้าตัวสุดท้ายที่เราจะพูดถึงหลังจากที่เราทำความสะอาดผิวด้วยตัว Remover แล้ว เราก็จะต้องมีการล้างหน้าด้วยโฟม ดังนั้น Neigene Evolution Foaming Cleanser ก็จะช่วยชำระล้างคราบไขมันส่วนเกินบนผิวหน้าและสิ่งสกปรกตกค้างออกไปอย่างอ่อนโยน ซึ่งจะเป็นขั้นตอนสุดท้ายในการล้างหน้าและเตรียมความพร้อมของผิวให้พร้อมสำหรับการบำรุงในขั้นตอนต่อไปนั่นเอง สารอาหารสำคัญที่มีประโยชน์ต่อผิวในผลิตภัณฑ์ Neigene Evolution Foaming Cleanser ประกอบด้วย แทนนินส์ เป็นสารประกอบโพลีฟีนอลนะฮะ ซึ่งจะมีอยู่มากในเปลือกของพืชหลายชนิดเลย มีคุณสมบัติเป็นสาร antioxidant การทำงานร่วมกันของตัวสารประกอบแทนนินแล้วก็โปรตีนนะคะ อย่างที่เราทราบกันดีก็คือจะช่วยในเรื่องของการทำให้รูขุมขนมีความกระชับ แล้วก็ทำให้ผิวมีความเรียบเนียน นอกจากนี้ยังช่วยในเรื่องของการควบคุมความมันบนผิวหน้า แล้วก็ชำระล้างความมันส่วนเกินเนี่ยได้เป็นอย่างดี Plant-based Surfactant นะครับ เป็นสารลดแรงตึงผิวจากพืชที่มีคุณสมบัติในเรื่องของการชำระสิ่งสกปรก ออกจากรูขุมขนได้อย่างอ่อนโยน ซึ่งเป็นสารสกัด แล้วก็ผลิตมาจากน้ำมันมะพร้าวสกัดเย็น มีคุณสมบัติในเรื่องของการละลาย แล้วก็ขจัดสิ่งสกปรก ออกจากผิวได้อย่างง่ายดายในบริเวณผิวที่มีความบอบบาง นอกจากนี้นะคะยังมีส่วนประกอบของ Flow Plant The Life Foam เป็นส่วนผสมโฟมที่ได้จากพืชสี่ชนิดที่อุดมไปด้วยซาโปนิน ช่วยในเรื่องของการชำระล้างและก็ทำความสะอาดผิวได้อย่างหมดจด ช่วยกระตุ้นการไหลเวียนของโลหิต รวมไปถึงเนื้อโฟม มีความละเอียดอ่อนทำความสะอาดผิวหน้าได้อย่างอ่อนโยนนั่นเอง และนอกจากนี้ยังประกอบไปด้วยตัว Four Type of Hyaluronic Acid Complex นะครับ อุดมไปด้วย Hyaluronic สี่ชนิด แบ่งออกเป็นโมเลกุลขนาดใหญ่ และก็โมเลกุลขนาดเล็กนะครับ ที่จะช่วยในเรื่องของการซึมซับ แล้วก็ซึมซาบลงสู่ผิวในในชั้นต่างๆ ก็จะช่วยดูดซับความชื้น มอบความชุ่มชื้นให้แก่ผิวหนังในชั้นต่างๆ ช่วยควบคุมสมดุลของน้ำมัน แล้วก็น้ำโดยไม่ทำให้ผิวแห้งตึงนั่นเอง ดังนั้นคุณสมบัติโดยรวมของ เนจีน Evolution Foaming Cleanser ก็คือช่วยทำความสะอาดผิวได้อย่างอ่อนโยน ด้วยส่วนผสมจากน้ำมันมะพร้าว ช่วยให้ผิวสะอาดไม่แห้งตึง โดยยังคงความชุ่มชื้นของผิวตามธรรมชาติอยู่ ให้ความชุ่มชื้นแก่ผิวโดยไม่ทำให้ผิวแห้งกร้าน ขจัดสิ่งสกปรกบนผิวออกไปอย่างอ่อนโยน ในขณะที่กรดไฮยาลูโรนิกที่ดึงดูดน้ำได้สี่ชนิด จะช่วยปกป้องผิวอย่างอ่อนโยน เพื่อรักษาความชุ่มชื้นของผิวให้ชุ่มฉ่ำตามธรรมชาติ ฟองโฟมจากพืชสี่ชนิด มอบประสบการณ์ในการทำความสะอาดผิวอย่างอ่อนโยน แล้วก็หมดจด ให้เนื้อครีมโฟมที่ละเอียดทำความสะอาดผิวหน้าได้อย่างล้ำลึก นอกจากนี้ยังช่วยในเรื่องของการกระชับรูขุมขนด้วยสารประกอบจากพืชธรรมชาติ ช่วยทำให้ ผิวมีความสะอาดได้อย่างล้ำลึก เพื่อผิวหน้าที่เรียบเนียนแล้วก็ละเอียดอ่อนนั่นเอง ลำดับถัดมานะฮะเราจะพูดถึงวิธีการใช้ เนจีน Evolution ในกลุ่มของการทำความสะอาดผิวหน้า ขั้นตอนที่หนึ่งเลยนะครับทำความสะอาดคราบเครื่องสำอางสะสมบริเวณรอบดวงตาแล้วก็ริมฝีปากด้วย Lip and Eye Remover โดย ข้อแรกเลยกดปั๊ม เนจีน Evolution Lip and Eye Remover หนึ่งถึงสอง ครั้งลงบนสำลีนะฮะกดสำลีลงบนบริเวณริมฝีปาก หรือรอบดวงตาทิ้งไว้ประมาณ สิบ วินาที เพื่อให้เครื่องสำอางละลาย จากนั้นทำการเช็ดเครื่องสำอางออกอย่างเบามือ แล้วก็ล้างทำความสะอาดผิวหน้าตามปกติ ขั้นตอนขั้นตอนที่สองนะฮะทำความสะอาดคราบเครื่องสำอางสะสมบริเวณผิวหน้าด้วย Makeup Remover Oil โดยเขย่าขวดให้ของเหลวเข้ากัน กดปั๊มในปริมาณที่พอเหมาะลงบนฝ่ามือนะฮะ จากนั้นวอร์มของเหลวให้รู้สึกอุ่นที่ฝ่ามือ ขั้นตอนต่อมาประคบฝ่ามือลงบนผิวหน้าที่แห้ง นวดวนเบาๆ แล้วก็ล้างออกด้วยน้ำอุ่น แล้วก็ ล้างหน้าต่อด้วยโฟม ขั้นตอนที่สามนะครับทำความสะอาดสิ่งสกปรกตกค้างแล้วก็ความมันส่วนเกินด้วย Foaming Cleanser โดยบีบเนื้อโฟมปริมาณเล็กน้อย แล้วใช้มือที่เปียกนะครับ นวดให้เกิดฟองนุ่มละเอียด จากนั้นทำความสะอาดผิวหน้าอย่างเบามือ แล้วก็ล้างออกด้วยน้ำสะอาดนั่นเอง เอาละครับ และหากท่านใดสนใจข้อมูลผลิตภัณฑ์เพิ่มเติมรวมไปถึงต้องการทราบข้อมูลผลิตภัณฑ์ ในเรื่องของการทดสอบทางคลินิก แล้วก็อ่านเรื่องราวความประทับใจจากการใช้ผลิตภัณฑ์จากผู้ทดลองใช้จริง สามารถสแกน คิว อาร์ Code ได้จากหน้าจอนี้เลย นอกจากนี้นะฮะท่านยังสามารถติดตามข่าวสารและตารางการฝึกอบรมผลิตภัณฑ์